เปิดจองแล้วครับ The River Home อำนาจเจริญครับ ราคาเริ่มต้นที่ 1.35 ล้านบาทครับ เชิญชมบ้านตัวอย่าง บ้านเราสามารถปรับเปลี่ยนได้ตามใจคุณนะครับ มาเป็นครอบครัวเดียวกันกับเรา เชิญติดต่อได้ที่คุณตี้นะครับศศิธร คุณศศิธรคุณตี้ครับ อันนี้คือแบบบ้านตัวอย่างของเราครับ อยู่ข้างๆครับ อยู่ข้างๆครับ พี่น้องมาดูได้เลยครับ บ้านนี้มีเจ้าของแล้วครับ บ้านหลังนี้มีเจ้าของแล้ว มาเป็นครอบครัวมาเป็นเพื่อนบ้านเดียวกันกับเราครับเรียนเชิญครับพี่น้องครับ แวะชมก่อนตัดสินใจครับ วันนี้ทีมงานเรากำลังจะเท ถนนเข้าโครงการนะครับ ด้านหน้าโครงการของเราครับ โดยทีมงานท่าน สัสดี อำเภอปทุมราชครับ กำลังขมักเขม้นเพื่อที่จะ เป็นถนนเข้าโครงการ The River Home นะครับอำนาจเจริญครับ ทีมงานกำลังทำขมักเขม้นเข้มแข็งครับกำลังปรับ ดินครับ ปรับพื้นครับ เข้าแบบ น่าจะได้เทวันนี้นะครับ สวัสดีครับ เดี๋ยวบายเดี๋ยวเฮ้ เพิ่งยังน้อยนี่แหละ จาก11 โมงอีกชั่วโมงหนึ่ง อ๋อกำลังมา เดี๋ยวอีกสักครู่ครับกำลังจะมาครับอีกประมาณครึ่งชั่วโมงครับ ครับทีมงานกำลังเท คอนกรีตทางเข้าครับกำลังวางวายเมตร วายเมตร 2 เมตรเนาะ กว้าง2 เมตร เมตร20 คูณ 20นะครับกว้าง2 เมตร เตรียมพื้นที่ก่อนเทคอนกรีตครับเตรียมพื้นที่ก่อนเทคอนกรีต นี่เทยาว60เมตรครับเทยาว60เมตร ตัดจอยทุก10เมตรครับตัดจอยทุก10เมตรแล้วก็ตัดขาด ที่ครึ่งหนึ่งครับคือ30เมตรครับ ขอบคุณทีมงานขอบคุณทุกท่านที่ติดตามชมช่องของเราครับขอบคุณครับ 1 2 3สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อยู่ที่ไหนคะ
อยู่ที่จังหวัดอำนาจ
อำนาจเจริญโครงการ The River Home นะครับ วันนี้เราอยู่หน้าโครงการแล้วนะครับ วันนี้เราเทคอนกรีตทางเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับ เททางกรีตทางเข้าเรียบร้อยแล้วนะครับพี่น้องตามมาดูครับตามมาดูครับ เรียบร้อยสวยงามครับเรียบร้อยสวยงาม มีการตัดจอยตรงนี้ด้วยนะครับตัดจอยตรงครึ่งหนึ่งครับ30เมตร นะครับ ตรงนี้ยืนตรงนี้สิ เชิญชวนพี่น้องเราแวะมาเยี่ยมโครงการเราสิ
อย่าลืมมาเยี่ยมกันเยอะๆนะคะ แล้วก็อย่าลืมติดตามด้วย
บ๊ายบายกัน
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย รถโม่มาแล้วครับตอนนี้ รถโม่พูนจิตฟาร์มครับ รถโม่พูนจิตฟาร์ม เรามาก็ลงมือได้เลยครับลงมือได้ทันทีนะครับ ขอบคุณทีมงานที่เข้มแข็งครับ ฟาร์มครับพูนจิตฟาร์ม เสียเอกครับเสียเอก คอนกรีตหนามาตรฐานครับ ปูนก็สเตรงมาตรฐานครับ ตัดระยะทุก 10 เมตรนะครับ แล้วก็ 30 เมตรตัดขาดนะครับ เนี่ยทีมงานกำลังทำอย่างเข้มแข็งครับ ขอบคุณพี่น้องที่ติดตามชมช่องของเราครับ ครับ